Ante up! Five, four, three, two, one! Let's start the show!
อ่ะหมุนติ้วหมุนติ้ว มามามาหมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้วไม่ใช่มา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 หมูเด้งแล้วตอนเนี้ย หลังจากมามาหมูเด้งเป็นหมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้วหมุนอยู่นั่นน่ะโอเค นอยวะ นอยวะ กลับมาแล้วจ้าทุกท่าน เราจะเจอมามามาหมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้วเข้าไป หมุนไปนานเลยทีนี้
Ante up! Five, four, three, two, one!
วันนี้ stream ดึกจังเชฟหยอกหยอก <laughs> เลือดเยอะอยู่อ่ะเขาเรียกว่า save เลือดมาดีแต่ว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะบอร์ดเราไม่ค่อย strong อ่ะ บอร์ดเราค่อนข้าง weak อ่ะผมว่า ผมน่าจะต้อง roll stage สี่เยอะอะ augment ไม่ค่อยดีด้วยหรอมั้ง augment silver ที่ผมได้ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากไม่ค่อยใช่สิ่งที่อยากได้เท่าไหร่เลย ฟิวฟิวฟิว อะฟิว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  ดีจ้า YouTube เพิ่งเพิ่งเด้งให้นี่ใช่หรอ คือเราอันนี้คือคือเราได้เห็นเพราะว่าผมเพราะว่าผม stream เด้งใช่ไหม อันนี้คือผมเพิ่งกลับมาหลังจาก stream มาระเบิดอะ หมูเด้งไม่มามาหมุนติ้วใช่จริง ผมว่าผมได้มีมแล้วเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมได้มีมลงเฟซแล้ว การ stream YouTube ช่วงนี้ แล้วก็ไปเทียบหมูเด้ง ปกติคนอื่นต้องเป็นหมูเด้งของเราเป็นหมุนติ้วแทน โอเคปะเราขึ้น YouTube แล้วก็หมุน
Show me your moves.
ความรู้สึกของคุณเมื่อ stream ในช่วงนี้ นี่เลยหนึ่งมีม อยากได้ลิซันดราว่ะ เชี่ยวเงินไปซื้อ วาย ที แล้วทำไมไม่หมุนดีโอ้โห โอ้โหแบบนั้นเลยเหรอ แบบนั้นเลยเหรอ มันก็จะเกินหน้าเกินตาไปนะครับผม ฉันกลัวโดนไอไอตัวเวนนี่จังเลยนี่ผมกลัวกลัว ผมไม่น่าบอกผมไม่น่าชนะเล็กไซได้ด้วยประการใดทั้งปวง ตัวมันน่าจะเคาน์เตอร์เราแบบสุดๆ คำถามคือเลือดเขาเหลือสี่เลือดเขาเหลืออยู่ เขาเหลืออยู่เจ็ดสิบแปดได้ยังไงที่บอกเขาโคตร strong มันจะมีใครสู้เล็กไซสองได้ปะ แล้วถ้าอย่าลืมเปลี่ยนหลอก donate นะอืมหลอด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 พอ หลอก donate เลยหรอผมก็ไม่ได้หลอก donate นะ หลอดพอนะหลอกนี่อาจจะยังนะ อะไรเนี้ยนี่ผมดูอะไรอยู่เนี้ยจะด้วย เฮ้ยทุกคนมีอยู่ในไลฟ์โปรเจกต์กันหมดเลย ช่วยด้วยวัดโฟแล้วนี่ผมจะ unlock ยังไงวันนี้ทีฮงทีเอ็กอะ บอกทุกคนเขาแข่งโป๊กบอกผมเป็นเป็นกี้กี้รวมตัวนี้ อุ้ยเสียงในหัวดังไม่ใช่ผมอยู่เล่นเกมหมาไปเล่นเกมซื้อแล้วอ้าว แล้วเกมซื้อเกมอะไรสิ ไต่ขึ้นแน่นะวินั่นน่ะสิ ขึ้น stream ปุ๊บลงเลยผมนั่งไต่ off stream แม่งขึ้นมาเป็นร้อย ผมว่าบางทีมันอาจจะเป็นที่ stream เว้ย <laughs> ผมใส่ off stream วันก่อนผมไต่จากเจ็ดร้อยขึ้นมาเก้าร้อย ผมไต่ on stream ปุ๊บผมลงอย่างเดียวไม่เคยมีวันไหนผมไต่ on stream แล้วแม่งขึ้นเลยช่วงนี้ ไต่วันไหนก็นั่งซึมเศร้าทั้งนั้น คำถามคืออันนี้อะไรผิด เนียวตัวปาต้าขอโทษด้วยที่เพิ่งมาเล่นเหรอโหเกมนานอยู่นะ เป็นที่เช็ดเองแหละจริงแก้ไดโนบักไงอ่ะหัวเสียจัดไม่กินเคทเทอรีนดึงเข้าดึงออกบ่อยๆครับ ทำได้เพียงเท่านั้นครับดึงเข้าดึงออกบ่อยๆ
Synergy!
โซนา I'm your biggest fan ไอไม่มีของเลยอัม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 เอ็ดอะตอนเนี้ย
The board strength is starting to catch my eye. Ante up! Five, four, three, two,
ชัดเลยตอนเนี้ย
one!
อัมเอ็ด ไอเทมเปิดเป็นโบกบมัด ไม่อยากเล่นแล้ววะ ผมเหลือสี่สิบแปด แต่ผมต้องรอดถึงห้าขีดสามจะถึงจะล็อกบล็อกผมเหลือผมต้องรอดอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกผมต้องรอดอีกหก turn แล้วผม item แบบนี้ผมจะผ่านได้ยังไง พนมมือ แพ้แล้ว เดี๋ยวว่าอย่างวะได้ไข่อาจจะได้อยู่
The cold does not forgive.
Vow sworn.
Embrace the cosmos.
ผมไม่ได้เปิดไอโอเนียมันก็ไร้ค่า ปะ
I rule the Freljord.
This power may tip the scales. Ante up! Five, four, three, two, one! And action!
ผมต้องการอะไรมาสเกลวะ คือพี่กะผมเป็นผมเป็นโนหนึ่งในใต้ล่าเลยเหรอ คือแบบว่าผมเป็นระดับคือผมจะไม่เป็นที่หนึ่งในฐานะอีกทอแต่ผมจะต้องเป็นที่หนึ่งในฐานะแบบว่า ในฐานะการเพาะไข่เลยเหรอ นี่ผมต้องมาเล่นเอาไข่อีกเหรอเนี่ยชีวิต
Where will they go from here?
แต่ยังดีนะยังดีได้สอง item เต็ม ไม่แย่เพราะว่าผมตอนนี้ผม item ผมไม่พอ
Fortissimo.
ผมต้องมีที่สอง
Nico! Om Sehena. Did I say that right?
Not as shiny as gold, but silver's still pretty awesome.
ทุบเอ็ดในปะ
Ante up! Five, four, three, two,
เผื่อได้ของแบ็คไลน์ ฉีดไอวีใจแอน
Let's start the show! Justice! Well, they may be down, but they're not out!
เทียโบ วอยตาฟมาแล้วเจาะเวท <coughs> หนึ่งเอาแปดของแท้เย่ขอบล็อกมาแล้วโอ้โห โทษที แล้วผมก็กรีดร้องเก่ง เสียงมันก็มาหาสักที ตั้งแต่ลิซันด้าสองอะน้ำเมจไม่พออะ
Start moving! Time to use those tactics for a good old-fashioned team fight.
บ รอม
Follow me, friends. Ante up! Five, four, three, two, one!
อ่า sorry วีเกอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ hundred percent วีเกอร์ โอ้ยทำไงวะไม่ฮิตอ่ะ ผมไม่ชนะใครแล้ว ห้องนี้เขาก็ high roll กันทั้งล็อบบี้ แล้วผมก็เป็นคน low roll แล้วผมก็ได้ไข่ไปด้วย คือแม่งชีวิตแม่งจบสิ้นอะ ดิสสอง
The Iceborn rule, Freljord.
Their crew's power is stacking up!
โอ้ยอยากเล่นโชจินอาร์คเอ็ง ไอ อี วะ
Let's start the show!
แบบนี้น่าจะ work ป่ะ โชจินอาร์คเอ็ง <coughs> ไอ อี เอา scaling scaling damage คู่กับ crit ตัวโง่ลิซันดา trash ช่วยด้วย ตัวกระจอก เอาลิซันดาไปทิ้งทีไม่เห็นคนอื่นเล่นไม่อย่างเก่งเล่นเอง damage สี่พัน มองผมลายเป็นกระดาษช่วยด้วย เอาเป็นลุงผม for free มากเลยตอนนี้โอ้ ฟอร์ฟันจัดเลยว่ะเกมเนี้ย
Ante up!
แตกวะ
Four, three,
นี่ครับอันนี้ comp อะไรเหรอ comp หนีตายครับแม่งไม่ได้ล็อกด้วยซ้ำเนี่ยอีกสองตาเนี่ยบอกผมแม่งสู้ใครไม่ได้เลย
one.
ขยะเปียกจัดลิตันด้า
Let the chaos commence!
ผมคงต้องเอาไอออกจริงๆแหละขอโทษแล้วกัน ลาบาดอน
What change will this wind bring?
ทิ้งไม่ให้หมดอ่ะโอ้โหทิ้งปุ๊บแม่งกลับมา ทิ้งอะไรสักอย่างให้ผมหน่อยดิ
Do not tempt the blizzard.
อืม
Enhance! Enhance! Ante up! Five, four, three, two, one! It's brawling time!
Win around please ขอร้อง win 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 round ให้ผมทีเถอะกราบแล้วผมจะไปกราบพี่แล้วพี่ <laughs> เอาให้ผม cash เถอะพี่ห้าร้อยอ่ะ ตั้งแต่ quest แล้วนะเว้ยฉุดตั้งแต่ quest แล้วนะ ยังให้ผมสักอย่างเถอะแม่ง
Ante up! Five, four, three, two, one! Let the chaos commence!
ผมต้องฆ่าได้กี่ตัว ผมต้องฆ่าได้สามตัว ผมต้องทำให้เหลือสองตัวบนบอร์ดถึงจะรอด เกมโง่
Everyone has off days. Don't sweat.
ทีเฮกหนึ่งดาวไม่เป่าผมบอร์ดผมไปขี้ ทีเฮกหนึ่งดาวไม่เป่าผมไปขี้ไม่มีแม้แต่ตัวเดียว ทีเฮกหนึ่งดาวเอาผมหมดบอร์ด ทีเฮกบวกกับบวกกับลูเซียนสองผมสู้ไง เลิกพอแล้ว พอแล้วดีกว่าวะมาพักดีกว่าวะ เฮ้ยบางทีแล้วจริงๆแล้วการที่ stream มันหมุนเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะอยากให้เราลงไปเออลงไปพักก็ได้นะเว้ย ว่าเราว่าไงไหมวะ ว่าเราคิดว่าผมไหมวะ อันนี้ที่ stream หมุนเมื่อกี้ไม่อาจจะอยากให้ผมไปพักก็ได้เว้ย เซ็ง <laughs> มาบุยหนีด้วยวะว่าร้านแบบใดเหรอแม่งไร้สาระจัดบอร์ดแม่งกากเกิน เพราะว่าบอร์ดลิสมันอ่อนเว้ย เอาจริงปะเพราะว่าบอร์ดลิสมันไม่ทำอะไรจริงๆพักแล้วพักแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับพักแล้วพักแล้ววันนี้ เจ๊ทำข้าวอร่อยเหรอแต่ผมไม่ค่อยอร่อยเลยวะ ฉุนวะ ฉุนจริงตั้งแต่เอาเมนแรกมาแล้วแม่งแคทเอาไม่ได้แล้วแม่งเหนื่อยจัด โดนเกมทรมานวะ ไปแล้วไปแล้วหนีแล้ว หนีไปนั่งทำอย่างอื่นดีกว่าไม่ก็แอบกดไม่ก็แอบกด off stream ดีกว่าแรงจะได้ขยับบ้าง ไปแล้วครับคุณได้มาดูกันครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าจ้าบ๊ายบายเจอกันครับ เจอกันเจอกัน เย้